ชาวราศีกันย์ดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับภายในคลิปนะครับเราก็จะมาดูทั้งในเรื่องของคนที่กำลังหางานคนที่มีงานทำนะไม่ว่าพนักงานหรือเป็นข้าราชการนะครับก็สามารถดูจุดนี้ได้นะแล้วก็จะมีในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวว่าในช่วงนี้เป็นอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างการงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นอย่างไรเนาะดูเรื่องของอดีตก่อนนะอดีตมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความระแวงนะมาระแวงกับหลายๆอย่างที่เราอาจจะกังวลในเรื่องของการที่เราจะไปยังไงต่อในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตของตัวเราเริ่มที่จะต้องหาช่องทางมากยิ่งขึ้นนะหาในเรื่องของความสำเร็จในสิ่งที่เราพอจะเป็นไปได้นะแล้วก็มีเรื่องของความคิดความคาดหวังอยู่บ้างแต่ว่ายังพอที่จะค่อยๆจัดการขจัดไปให้ได้มากที่สุดนะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการอย่างไรปรับเปลี่ยนทำให้มันดีขึ้นแบบไหนในเรื่องของการจัดการปัญหาหนทางแล้วก็มีการจัดการให้ดียิ่งขึ้นในปัจจุบันถึงแม้ว่ามันจะเจอปัญหาอยู่บ้างหรือสิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ได้สมหวังตามจิตตามใจเราบ้างแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปต่ออย่างไรมากกว่านะครับอนาคตให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราเริ่มที่ต้องรู้ตัวเองแล้วนะว่าในเรื่องของการกระทำบางอย่างนะมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราฝืนจิตฝืนใจเกินไปหรือเปล่าในเรื่องของการกระทำต่างๆและเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างให้เกิดความสุขมากขึ้นนะแล้วก็ได้รับความสมหวังมากขึ้นจากการที่เราปรับเปลี่ยนในปัจจุบันให้ดีเกิดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเกิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและเรียนรู้และพัฒนาต่อทำต่อให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าในเรื่องของสิ่งที่ในปัจจุบันเนี้ยในเรื่องงานที่เราคาดหวังงานที่เราอยากจะทำเนี่ยมีโอกาสไหมในห่วงช่วงนี้นะ ไพ่ขึ้นว่าเราต้องขจัดความยุ่งเหยิงในเรื่องปัญหาต่างๆให้ได้ก่อนแล้วก็ในเรื่องของงานมันจะเริ่มได้หลังจากนี้มากกว่านะครับดังนั้นในช่วงนี้เราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆที่เราอยากจะทำหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมเตรียมทักษะเตรียมความรู้ต่างๆให้มันเหมาะสมนะให้มันเต็มที่นะแล้วก็เรื่องของความกังวลเรื่องของความกล้านะจะมีมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่ที่เราขจัดและจัดการอย่างไรมากกว่าในเรื่องของสิ่งที่เราจะไปพบเจอนั่นเอง เรามาดูซิว่าในเรื่องของการงานเนี่ยนะเราจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้มันได้และมีเพิ่มโอกาสให้กับตัวเรามากขึ้นนะครับภาคการที่เราจะสร้างแรงดึงดูดนะในเรื่องของงานต่างๆไพ่คือว่าตั้งเป้าหมายเข้าไว้นะแล้วก็สร้างแรงดูดในจิตใจของตัวเราให้มากๆในเรื่องของความเราชอบงานแบบไหนอะไรที่เรารู้สึกมีความสุขในสิ่งที่ทำตรงนั้นเราเลือกจากสิ่งนี้ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วค่อยๆดูว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมและให้มันไปถึงจุดเป้าหมายของตัวเราเนี่ยเออมันเป็นอย่างไรมันมีอะไรบ้างมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กดดันอะไรมากนักเพราะเราทำในสิ่งที่เรารักทำสิ่งที่เราชอบและเราจะพัฒนาต่อยังไงให้มันเป็นอาชีพเป็น เป็นสิ่งที่มันทำให้เป็นเป้าหมายของตัวเรามากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าไปคิดความคิดในอดีตที่มันยังติดในจิตใจของตัวเราไม่สามารถที่จะคลายออกได้นะต้องระวังตรงนี้เหมือนกันในเรื่องของการจัดการในเรื่องของความรู้สึกตัวเองเนี่ยให้ดีมากๆเข้าไว้นะครับในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะที่จะเออทำให้เราเนี่ย สามารถก้าวข้ามนะเรื่องของความกลัวก้าวข้ามเรื่องต่างๆไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าเออเราจะมูอย่างไรนะมูอย่างไรให้ในเรื่องของงานของเรานะที่เราอยากจะได้เนี่ยมีโอกาสมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของพญานาคนะแล้วเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องไปอธิษฐานจิตกับองค์พญานาคเพื่อจะขอพรนะเพื่อจะได้รับพลังงานพลังใจที่จะทำให้เราเกิดความสำเร็จอย่างน้อยๆเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยสู้ในชีวิตมากขึ้นแล้วก็เกิดจากการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลด้วยอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะเป็นการ ส่งเสริมนะสร้างพลังงานที่ดีให้กับชีวิตของตัวเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเมื่อหากเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาไม่ได้รับเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจออะไรบางอย่างที่มาขัดมาขวางนะในเรื่องของชีวิตที่มันมากยิ่งขึ้นดังนั้นสิ่งสำคัญคือในห้วงช่วงนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมีการปรับนะเรื่องของใจปรับในเรื่องของมุมมองต่างๆให้มันเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของใจนั่นแหละนะในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็อาจจะมีเรื่องของการกระทบในจิตใจค่อนข้างเยอะในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความต้องการหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมและมันจะค่อยๆ สำเร็จมากยิ่งขึ้นในสิ่งที่เราคาดหวังนั่นเอง เรามาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะคนที่ทำงานประจำเป็นอย่างไรบ้างนะครับอดีตเกิดอะไรขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ จัดการในหลายๆอย่างให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้เกิดความก้าวหน้าอาจจะมีความกดดันนะเจอแรงกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เจอแรงกดดันหลายๆทางที่เราต้องใช้ทั้งความกล้าและ เผยนะเผยและเผยศักยภาพของเราเนี่ยให้มากที่สุดนะครับในเรื่องปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันยังคงต้องจัดการแก้ไขอยู่นะในเรื่องปัญหาต่างๆมันยังคงมีอยู่เพราะว่ามันเป็นเหมือน งานที่ต้องรับผิดชอบที่มันต่อเนื่องมาถึงในปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระราหูหมายถึงว่ามันค่อนข้างที่จะหนักทั้งหนักทั้งใจหนักทั้งงานนะดังนั้นแล้วเนี่ยในห้วงช่วงนี้สิ่งสำคัญคือเรื่องใจมาก่อนเลยงานหนักเราเราเปลี่ยนไม่ได้แต่ใจเราสามารถทำให้เข้มแข็งและทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามในเรื่องของความกลัวไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์หมายถึงว่าแสงสว่างเริ่มมาสำเร็จได้ยิ่งได้มากๆในเรื่องของการกระทำในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยจะทุกข์นะแต่ไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์หมายถึงแสงสว่างมาแล้วนะพระราหูหมายถึงแบบแสงที่มันดับลงไปนะมีความมืดมิดแต่พระอาทิตย์หมายถึงความ ใสสว่างนะพลังงานแล้วก็ความสำเร็จดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จเนี่ยมันบังเกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวเรานะครับถ้าหากใครพบเจอนะหรือเผชิญอะไรบางอย่างอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะก็เป็นพลังใจให้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันเนาะและช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะเราดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างครับในปัจจุบันที่เราจะพบเจอนะไพ่ขึ้นว่าอย่างแรกเลยสิ่งที่เราจะเจอในเรื่องของความกดดันหลายๆอย่างที่มันต้องอาจจะมีทั้งเรื่องการตัดสินใจมีทั้งเรื่องของการที่ต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้เรารู้สึกกลัวที่จะเฮ้ยมันจะคิดไปแล้วมันจะผิดพลาดไหมมันจะเกิดผลกระทบกับเราหรือเปล่ามันเลยทำให้มันรู้สึกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบนะในบางเรื่องที่มันอาจจะ ต้องแบบคล้ายๆแบบเอ้ยระวังจะโดนคดีความอะไรหรือเปล่ากับการที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องเงินก็ดีเรื่องอะไรก็ดีที่มันต้องเกี่ยวพันกับคนเกี่ยวพันกับเงินแบบนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกสุ่มเสี่ยงนะแล้วก็รู้สึกกลัวในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นว่าให้เราทำให้เต็มที่นะในสิ่งที่เรารับผิดชอบก็ดีในสิ่งที่เราขาดเราก็เสริมเราก็เติมให้มันเก่งกาจมากขึ้นหรือหาคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อจะเติมแต่งให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นอย่าแบกความทุกข์เอาไว้เพียงคนเดียวก็เพียงพอนะครับในเรื่องต่างๆมันก็ยังพอจะค่อยๆหาช่องทางนะที่มันจะขจัดปัญหาไปได้ด้วยนะครับเรามาดูซิว่าเฮ้ยในเรื่องของงานนะสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเราเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรให้มันดีขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นมองให้มองเรื่องของเป้าหมายแล้วก็บางอย่างเราคิดตัดสินใจด้วยอารมณ์ด้วยนะด้วยความกลัวของเราบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงขนาดนั้นแต่บางทีมันกลัวแล้วก็กังวลมันตื่นตระหนกไปจนเกินไปมันเลยทำให้ ทำในเรื่องของหน้าที่ของเราสิ่งที่เรารับผิดชอบไม่ได้แบบเต็มร้อยเต็มที่เท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำจิตทำใจให้เข้มแข็งเข้าไว้ แรงดึงดูดพลังใจมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การที่เราตัดสินใจการทำอะไรเมื่อเรามีความมั่นใจมากขึ้นด้วยฐานที่ความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามั่นใจแล้วเราไม่ดูความเป็นจริงมันก็ทำให้มันย้อนแย้งกันอีกนะแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นนะในเรื่องของสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เป็นแล้วก็เราควรที่จะจัดการแก้ไขอย่างไรมากกว่านะครับมันทำให้เออเรารู้สึกเบาใจมากยิ่งขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะออกจากความทุกข์ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันเหมือนเราต้องขจัดปัญหาจัดการปัญหาให้มันสมบูรณ์แบบและให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะมันจะโล่งใจแต่เราต้องมีความเข้มแข็งและอดทนให้มากขึ้นกว่านี้ก็จะช่วยได้นะครับในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจสร้างความสุขในตัวเรามันก็คือการที่ต้องขจัดปัญหาอยู่เหนือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นเองเราดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะในช่วงนี้มีโอกาสไหม และโอกาสมันจะดีหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างที่จะปวดหัวนะมันคิดอะไรไม่ค่อยออกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ยังต้องทำให้จิตใจให้มันนิ่งกว่านี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยๆวางแผนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเพราะว่าถ้าเรายังเปลี่ยนแปลงในห่วงช่วงที่เรายังคิดไม่ตกยังทุกเรื่องอื่นมันก็ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะในเรื่องของการวางแผนมันก็เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดได้เพราะว่าใจเราไม่ค่อยแบบอยู่แบบเต็มร้อยมันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันดังนั้นมันก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงดีกว่านะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในห่วงช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับเรามาดูซิว่าเราจะมูอย่างไรนะครับในเรื่องของงานของตัวเราให้มี ความปังมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะไม่ว่าจะเป็นพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์นะครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในเรื่องของการที่เราอาจจะ ให้ท่านเนี่ยช่วยส่งเสริมพลังงานจิตใจของตัวเราให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ให้เราขจัดปัญหาจัดการปัญหาได้ด้วยสติปัญญาของตัวเราเกิดความสำเร็จและเกิดการที่เราฟื้นฟูพลังใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่เราอาจจะต้องไปขอขอพรนะหรือไป เกี่ยวกับอธิษฐานจิตกับพระราหูนะเพื่อจะปัดเป่าในสิ่งที่มันเป็นบทบังเรานะในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นจะทำให้มันแก้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วรวมไปถึงการทำบุญกับ เจ้าที่เจ้าทางนะทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรของเราเทพเทวาที่ปกปักรักษาก็จะทำให้ชีวิตของตัวเรามันพลิกและดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูสิไพ่เตือนในเรื่องของใจนะใจเป็นหลักเลยในเรื่องของการกระจัดเรื่องที่มันติดอกติดใจเรื่องที่มันทุกข์ร้อนใจ ค่อยๆนะค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆให้กำลังใจตัวเองในเรื่องต่างๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะในเรื่องของกำลังใจต่างๆเราก็ต้องค่อยๆปรับจิตปรับใจให้มันสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องแข็งใจแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาในปัจจุบันให้ดีก็แล้วกันนะครับในเรื่องต่างๆมันก็ยังพอที่จะค่อยๆจัดการนะค่อยๆเป็นค่อยไปก็ไม่ต้องไปเร่งรีบไม่ต้องไปกังวลกลัวนะครับทุกอย่างมันมีทางออกของมันอยู่แล้วนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเป็นอย่างไรอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ใช้ในเรื่องของทักษะใช้ในเรื่องของความรู้หลายอย่างทำให้มันเผชิญหน้ากับอุปสรรคเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันท้าทายหลายๆอย่างแต่มันก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยตัวของเราเหมือนกันนะครับในปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขที่มันได้รับจากอดีตที่มันเอ่อเริ่มได้รับบางอย่างที่มันเป็นโอกาสได้รับบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของธุรกิจและมันต้องคิดต่อทำต่อมากกว่าที่จะทำยังไงให้มันเจริญเติบโตมากขึ้นนะทำให้ธุรกิจของเรามันใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิมเป็นการวางแผนอนาคตที่ดี อนาคตไพ่ขึ้นว่าในสิ่งที่เราต้องเริ่มคิดไม่งั้นเนี่ยอนาคตมันเหมือนมันเหมือนแบบ ยังอยู่อยู่ที่เดิมๆอ่ะมันก็เลยยังไม่ถูกการพัฒนาขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าปัจจุบันของตัวเราเนี่ยมีคิดวางแผนอย่างไรหรือพอใจเท่านี้แล้วนะครับก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าไพ่ขึ้นว่ามันต้องมีการวางแผนเพื่อจะไปต่อใน step ต่อไปในการวางแผนในเรื่องของธุรกิจของเราด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่า จะมีอะไรขยายในเรื่องของปัจจุบันบ้างนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นในปัจจุบันที่เพิ่มมาในเรื่องของการที่เราต้องดูในเรื่องโอกาสที่กำลังมีเข้ามาด้วยนะครับบางทีมันอาจจะเกิดจากความเหนื่อยด้วยมันอาจจะเกิดจากความล้าของเราที่มันอาจจะทนทุกข์กับหลายๆอย่างมามันเลยอยากจะพักในปัจจุบันและมันเลยไม่อยากที่จะไปทำอะไรมากนักนะไม่อยากไปขยับขยายอะไรมากที่มันจะเกินควรเกินไปแต่มันก็ต้องดูในเรื่องของโอกาสที่มันเข้ามาต้องรับมือกับมันให้ดีก็แล้วกันนะครับไปขึ้นว่าการที่เราพัฒนาต่อในห้องช่วงนี้มันอาจจะมีในเรื่องของสิ่งดีที่ที่มันเข้ามาต้องทลายกำแพงความกลัวของตัวเราแล้วก็ค่อยๆจัดการค่อยๆเป็นค่อยไปเท่าที่เราจะทำได้เพราะโอกาสมันมีเข้ามาให้เราเอาชนะแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ที่ดีในเรื่องของธุรกิจของตัวเราที่กำลัง ดียิ่งขึ้นนะครับก็อยู่ที่ว่าเออเราจะพัฒนาต่อไปได้แค่ไหนนะในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเราเองก็สามารถทำได้นะอ่ามาต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนะมันล้วนแล้วมาจากใจของตัวเราดูสิว่าเราจะเสริมในเรื่องของกำลังใจเสริมในเรื่องของพลังแรงดึงดูดของเราเนี่ยได้มากขึ้นอย่างไรได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นให้มองเห็นถึงโอกาสก็แล้วกันแล้วก็บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ยังรอคอยอยู่เราสร้างกำลังใจเอาไว้สร้างมุมมองที่ดีมองเห็นอนาคตให้ชัดเจนว่าเราชอบแบบไหนเราทำอะไรทำธุรกิจแบบไหนและเราจะไปต่ออย่างไรสิ่งที่ผ่านมาเราพยายามมาเต็มที่และเราต้องพยายามต่อไปในส่วนที่มันเป็นไปได้นะครับพยายามที่จะปลดล็อกในเรื่องของจิตใจของตัวเราและนำมาสู่ในเรื่องของความสำเร็จในทิศทางที่เราสามารถควบคุมและก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อย่าหลงไปในเรื่องของกิเลสก็แล้วกันหลงไปเรื่องของการที่เมื่อมันทำธุรกิจสำเร็จแล้วมีการเฉลิมฉลองตัวเองมีการใช้เงินใช้ทองมีการที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คุมตัวเองเท่าไหร่มันเลยทำให้เราไม่ได้ไปคิดเรื่องที่มันเป็นอนาคตเท่าไหร่มันไปคิดเรื่องชีวิตส่วนตัวมากกว่ามันเลยทำให้ มัน balance ชีวิตไม่ค่อยดีในเรื่องของธุรกิจก็เลยต้องระวังเรื่องตรงนี้หากเราไม่มีก็ยิ่งดีถ้ามีก็ต้องระวังเข้าไว้นะครับในเรื่องของการ balance ชีวิตให้มันเหมาะสมนะในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจให้มันเหมาะสมให้มันคู่ควรให้มันได้ผลกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดูซิว่าสำหรับคนที่จะต่อเติมเพิ่มในเรื่องของธุรกิจนะให้มันปังมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีไหม จริงๆโอกาสดีมากเลยอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะไพ่คือว่ารอเริ่มต้นนะมีคนมาให้ในเรื่องของการที่เสนอในเรื่องของธุรกิจต่างๆให้ได้รับผลกำไรในอนาคตได้ด้วยนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่าหรือเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองในเรื่องของการต่อเติมนะในเรื่องของการขยับขยายก็ยังสามารถทำได้ในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจของตัวเราเนี่ยปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมในช่วงนี้อาจจะต้องสร้างบุญทำบุญมากๆเพื่อจะเสริมสร้างแรงผลักดันแรงพลังใจให้เรามีอะไรบางอย่างนะมีกำลังใจมีความสุขแล้วก็เกิดความสำเร็จที่มันเหนือความคาดหมายได้นะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างมันบดมาบังนะให้จิตใจตัวเรามันตกจิตใจตัวเรามันเศร้าจิตใจตัวเรามันไม่อยากนะมันมันทำให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้นจากการไปทำบุญออกเหมือนคล้ายๆเราออกไปหาไปหาอะไรทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขนะไปรับน้ำมนต์จากพระอะไรแบบนี้ก็เหมือนจะทำให้ดึงดูดจิตใจของตัวเราให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาตัวเราอยู่แล้วนะให้เราทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆเพื่อจะส่งเสริมให้เราเกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นนะครับเสริมด้วยการอธิษฐานจิตกับองค์พญานาคไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆแล้วเนี่ยเมื่อเราอธิษฐานจิตหรือว่าไปอธิษฐานขอกับองค์พญานาคก็จะได้รับพรที่ดีกลับมาหาตัวเราด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของใจนะเราก็การที่เรามองมุมต่างๆแล้วก็ค่อยๆจัดการขจัดปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในห้องช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสต่างๆก็เริ่มมีเข้ามาก็อยู่ที่ว่าเราจะ ทำอย่างไรแล้วก็ให้มันเกิดความสำเร็จอย่างไรแบบไหนมากกว่าเป็นพลังใจให้นะครับ